เมียตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ติดตามทั้งโชว์ เดี๋ยวต้องรอดูค่ะ เพราะวันนี้มีงานนี้แล้วเมื่อวานนี้งานดึกก็เลย
เชียร์อยู่ที่บ้านเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างลุ้นไหม
ลุ้นสิคะ ลุ้นตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่เข้ากองกัน แต่ก็เดี๋ยววันนี้จะไปดูย้อนหลังกับคลิปทุกที่คนโพสต์
แต่ว่าก็ได้แค่ top 10
Top 10
รู้สึกยังไงบ้างกับ top 10 ของเราในปีนี้
คิดว่า Top 10 เป็นอะไรที่เราน่าภูมิใจ เพราะเราได้เข้ารอบลึก ก็คิดว่าน้องเขาทำเต็มที่อ่ะ
แต่มันก็ไม่เท่ากับเราอะเนาะที่เราเข้าไปกว่า
ในค่ะ ในฐานะแบบรุ่นพี่นางงามอะไรเงี้ยแบบว่ามารีญาอยากให้กำลังใจไงเพราะว่าน้องเขาก็เหมือนเจอทั้งทำให้กำลังใจแล้วก็ปัดดูถูกอะไรเงี้ย
ค่ะ เข้าใจพี่ว่าน้องก็คงกดดันมากเลย
อืม
ทุกปีเราก็จะกดดันมากขึ้นมากขึ้นเพราะเราก็จะพยายามแบบต้องทำดีขึ้นดีขึ้นแต่คิดว่าสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวก็ทำดีที่สุดที่เราทำได้แหละเพราะคิดว่าน้องเขาเก่งแล้ว
อืม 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 นอกจากแบบว่านางงามอะไรเงี้ยมีแบบว่าดราม่าเรื่องชุดมาเหมือนกันรอบ final รอบสุดท้ายที่น้องใส่ออกมาได้เห็นหรือยังชุดของพี่หมูอะไรเงี้ย
เห็นแล้วค่ะเห็น
ส่วน
เออ
อ๋อมีดราม่าเหรอ
ตัวเรา
ใช
ใช่ในสายตาเรามองว่ายังไงสำหรับชุดอันนี้
่
แค่ว่าสวย
สีแดง
ค่ะแต่ยังไม่ได้เห็นภาพเคลื่อนไหวยังไม่เห็นว่าแบบเดินยังไงเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะคะ
อืม
คนก็เอามาเปรียบเทียบว่าเป็นแบบหมอลำบ้างอะไร
จริงเหรอ
ลิเกบ้าง
เออ
โอ้ หมอลำก็เท่ดีนะ
<laughs> เหมือนแบบคล้ายๆเหมือนเดจาวูหน่อยไหมเพราะปีที่แล้วเหมือนเราก็โดนเหมือนกันเรื่องชุดที่พี่หมูทำให้อะไรเงี้ย
คิดว่าทุกปีอะเราก็แบบทุกคนก็จะโดนอะไรสักอย่างเราไม่สามารถทำให้ทุกคน
อืม
happy ตลอดเวลาทุกคนบางคนก็จะชอบบางคนก็จะไม่ชอบ
อืม
แล้วแต่มันก็สร้างแบบสีสันเนาะ
เออเออในมุมมองของเราในการแบบเป็นนางงามที่ต้องใส่ชุดเดินอะไรเงี้ย
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้างในการใส่มาเออคนติเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คิดว่าแบบตอนเราเดินออกอะเราก็อยากจะมั่นใจที่สุด
อืม
เราก็คิดว่าชุดที่เราใส่สวย
อืม
พอเราเดินออกไปบางคนก็จะคิดเหมือนเราบางคนก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบดาวน์บ้างแต่ว่าเราก็
อืม เออ
อย่างเดียวที่เราทำได้ก็ทำดีที่สุดแหละ
เออ
มาเชื่อว่าทุกคนแบบทุกทีมที่ทำเสื้อผ้าให้นิ้งช่วยนิ้งทำดีที่สุดของเขา
อืม
เจอดราม่าขนาดนี้ได้ให้กำลังใจน้องบ้างไหมคะ
ยังเลยเดี๋ยวจะให้แน่นอนค่ะเดี๋ยวจะให้
ในความรู้สึกลึกๆแบบแอบเห็นใจแบบพี่หมูไหมคะเหมือนโดนทำยังไงก็โดนทุกปีอะไรอย่าง
ทุกปี
<laughs>
เงี้ย
เลย
แน่นอนแน่นอนก็คิดว่าแบบ
เออ
artist ทุกคนอ่ะต้องมีแบบต้องมีอะไรแบบเนี้ย
อืม
คือเราทำอะไรใหม่ๆหรืออะไรแปลกๆคนตอนแรกก็อาจจะไม่ชอบเนาะ อาจจะใช้เวลานิดนึงย้อนหลังกลับไปดูอาจจะแบบโอ้ยชุดนี้สวยมากก็ได้แบบเนาะ
อืม อืมอืม
ส่วนตัวมีโอกาสได้คุยกับพี่หมูหรือยังคะ
ยังเลยแต่ว่ารู้ว่าพี่หมูทำงานหนักเจอก่อนประมาณ2-3 อาทิตย์ก่อนงานรู้ว่าแบบก็ต้องกลับไปเย็บชุดกลับไปทำค่ะ
อยากจะแบบให้กำลังใจอะไรพี่หมูยังไงบ้างไหมอ่ะโดนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ พี่หมู stay true to yourself, keep your designs the way you love it, stay true and I'll be supporting you always ค่ะ
อาจจะถามถึงงานของมารีญาบ้างไหมคะตอนนี้แบบ
ค่ะ
มีอะไรอยู่บ้าง
อืมเดือนหน้าจะมีละครออก
เออ
สองสามตอนค่ะกับ Grammy TV รอดูกันนะคะละครเรื่องแรกเลย
อืม
ทำไมถึงตัดสินใจรับงานแสดง
ตัดสินใจรับค่ะเพราะว่ารู้สึกเป็นแบบเป็นอะไรที่ยังไม่เคยทำเป็นอะไรที่ต้องฝึกแบบ skill ใหม่ของเราก็อยากจะฝึกให้มี skill มากขึ้นมากขึ้น
มีอุปสรรคอะไรไหมคะกับการ
การพูดอะไรเป็น
แน่นอนคือแบบเราเคยถ่ายแบบอะไรมาแล้วแต่อันนี้มัน feeling แบบคนละแบบเลยเมียจำได้แบบตอนยืนทำซีนอยู่แบบพยายามแบบเอาให้ทุกอย่างรอบข้างแบบเงียบแต่ในหูเราเราได้ยินทุกคนแบบหายใจลึกแบบหายใจได้ยินแต่เสียงหายใจของทุกคนรอบข้างเราก็ต้องแบบฝึกสมาธิของเรา ก็ต้องฝึกต่อไปค่ะ
เออ
แล้วเรื่องการพูดเป็นปัญหาไหมคะ
อย่างสำเนียงการออกเสียงเป็นอุปสรรคไหมคะ
การพูด เอ่ม ตอนแรกนิดนึงค่ะเราจะแบบ เครียดกับคำแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าเรามี feeling ออกมาก็ไม่เป็นไรคำยังไงถ้าเรามี feeling คนก็จะรู้สึก feeling ก็ต้องไปลองดูก่อนว่าจะรู้สึก feeling แบบเมียหรือเปล่า
อย่างมารีญาเรียนการแสดงไหมคะ
<laughs> ยังเลย
อ๋อก็คือลงเลยไม่ได้เรียนอะไร
ค่ะได้แบบได้เวิร์กช็อปกับโปรดิวเซอร์หนึ่งวัน หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งใช่
เออ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะมันท้าทายอ่ะติดใจค่ะแต่รู้สึกแบบถ้าใครต้องแบบเล่นบทอะไรหนักๆอ่ะมันจะแบบเข้าตัวเองจริงๆเนาะเพราะเราต้องรู้สึกแบบนั้นจริงๆอ่ะ
ติดใจไหมคะ
ก็แบบตอนนี้เริ่มเข้าใจแบบนักแสดงหลายคนที่แบบมีเรื่องแบบออกจากเรื่องนี้เสร็จจะบ้าไปเลยเพราะเขายังอินกับ
อืม
role อยู่เหมือนแบทแมน
อืม
เอาดีทางด้านการแสดงไปเลยไหมคะ
ค่ะ
เอาดีทางด้านนี้ไปเลยไหมคะ
อยากเอาดี
อยากเอาดี
ต้องไปเรียนอยากเรียน acting เพิ่ม
อยากเรียนค่ะอยากเรียนให้เป็นอะไรที่เราใช้ในชีวิตจริงได้แบบขึ้นเวทีอะไรแบบนี้แบบการพูดการถือตัวมันเป็นอะไรที่สำคัญมาก
เอออย่างสัญญากับกองประกวดก็คือต้องอีกชนอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะอีก3 ปี
มีผู้ใหญ่แบบช่องอะไรแบบการแสดงอะไรเงี้ยมาแบบ
ครับค่ะ
ภาพตามหรือยังคะ
ตอนนี้มีคุยอยู่ค่ะนิดหน่อย
เออ เหมือนคุยให้เซ็นสัญญาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุยให้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในช่อง
ยังไม่เปิดเผยอะไรรอดูก่อน ยังค่ะยัง
เอาอย่างนี้แต่เขาก็ต้องรอถึง3 ปีเลย
แต่ว่าเมรียถ้าสามารถเล่นละครได้ค่ะแบบไม่ได้ติดกับช่องไหนช่องเดียว
อืม
แต่ถ้าเซ็นสัญญาเป็นช่องๆเลยอย่างนี้
อืมยังไม่ได้เซ็นค่ะ
แต่คือมีคุยแล้ว
ว่าจะ ต้องรอดูก่อน